อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบใช้ อันนี้ผมขออนุญาต demo ทดลองให้ดูก่อนแล้วกันนะ คือถ้าเราดูเป็นกราฟเส้นเนี่ยแล้วราคามันย่อใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ gap เอาไว้สัก3 pip เนี่ยก็คือ 30 จุดมันจะติด order เห็นไหมฮะ ราคามันจะอยู่บนหน่อย ทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้มันกางใกล้เราก็ใส่ gap เยอะหน่อยคั่นโรงงานไว้5ทีนี้หมายความว่าถ้าราคามันสะบัดขึ้น มันก็คือมันจะปึ๊บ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 แล้วก็ TSL ขวางกำไรให้เรียบร้อยมี profit lock ห้ามลืมติ๊กนะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยเปิด M1 ไว้แล้วก็ติ๊ก auto SL ไว้ก็ได้ เวลามันติด order ปุ๊บมันจะมี SL ให้ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องติ๊กแล้วแต่นะ ทีนี้เราจะเข้าเลยเราเข้าไม่ได้อ่ะดอนอ่อนใช่ ทีนี้เราก็ตั้ง gap ไว้สั้นๆอ่ะสมมติผมตั้งไว้2ใช่ไหมอยากจะเข้าเลยอ่ะปุ๊บกางใหม่ปั๊บกดตรงนี้ฮะ grid panel ทีนี้ถ้ามัน curve ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้ราคา แต่ถ้ามันไม่ curve ขึ้นมาเราก็ไม่ได้ราคาก็คือไม่เสียเงิน ไม่เสีย order ไม่เสียโอกาส เราก็ไม่ได้เลยเลยนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดู ทีนี้มันชน trend line มาแล้ว ที่ผมไม่ดูแท่งเทียนเพราะว่าผมจะดูอารมณ์มัน คือถ้าเส้นน่ะ มันอยู่ตรง trend line แล้วมันปิดแท่งแล้วมัน curve เหมือนจะย่อขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม curve ขึ้น curve ลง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  curve ขึ้นแล้วลงแล้วก็ขึ้น แต่ถ้ามันปักลงมาตรงนี้ก็ต้องปล่อยเมาส์ละ เพราะว่ามันเลย SL นะครับ แต่ถ้ามันไม่ปักคุณ buy ตรงนี้สวยนะครับ buy แต่ว่าเราไม่ buy เลยนะครับ เราใช้ buy stop รอ ให้มันมี gap หน่อยหนึ่งช่องว่างเอาสัก3 pip ก็ได้เดี๋ยวมันชนเลยไงทีเนี้ยก็รอสะบัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ กะว่าให้ราคามันเลยตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะกางสดก็ได้นะ กางสดก็กางอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องติ๊กให้มันด้วยนะ swatch grid แล้วจะทำอะไรให้มัน buy stop ไม่งั้นมันไม่ทำงานนะ เพราะว่าผมจงใจเซตเอาไว้ ถ้าไม่ติ๊กก็คือไม่ทำเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเอากี่ไม้ ถ้าถึงตรงนี้แล้วจะต่อยอดไปอีก5ไม้ได้ไหมก็ใส่5เข้าไป ถ้ามันชนตรงนี้มันก็จะมี buy stop เพิ่มอีก5แต่ถ้าเกิดคุณกางเป็นแผงนี้มันก็จะมา15ไม้นะเช่นเราเอาตรงนี้ใช่ไหม1ไม้2ไม้ถ้าลืมติ๊ก buy stop มันก็ไม่ทำงานมันก็ลบอ่ะ ติ๊กจะให้มัน buy limit ไหม buy limit ก็ต้องติ๊กนะ ถ้าไม่ติ๊กมันก็ไม่ทำเช่นถ้ามันรอย่อนี้ให้มัน buy limit อะไรประมาณนี้แล้วก็พับเก็บเข้าไป โอเค สวัสดีครับ